ผมมีเวลา อยู่กับการ เดินพักผ่อน ในช่วงยามเย็น ทุกๆวันก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า นอกจากจะมีเวลาเขียนหนังสือ พูดคุยกับพวกเราทาง Facebook Live ก็ยังมีเวลาที่จะอยู่กับ ธรรมชาติรอบๆตัวเรา คงเป็นความรู้สึก ที่ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิต คือการได้ให้เวลากับตัวเองได้มีเวลากับชีวิตที่มัน เรียบง่าย มันงดงาม และมันมีความหมาย สำหรับความรู้สึก ที่เราได้เป็น หนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติ ที่เราได้เป็นหนึ่งเดียวกับผู้คนและโลกใบนี้ในการหล่อหลอมจิตวิญญาณของเรา ให้เข้าถึงความสงบสุข อย่างแท้จริง